สวัสดีค่ะพี่น้องจ้า ยายแม็กจะพามาแกะ เบิ่งข้างในกล่อง มีอะไรบ้าง <laughs> ยายแม็กสั่งซื้อหมูยอจ้ะ ซื้อหมูยอจากคุณแม่ติ๋วนะจ๊ะ แล้วก็กุนเชียงค่ะ แม่ขายดีเนาะ ยายแม็กก็เลยสั่งนะคะ อยากกินจ้ะพี่น้อง แม็กเห็นเพิ่นรีวิวแล้วเป็นตาแซ่บนะคะ ยายแม็กก็เลยอยากกิน ก็เลยสั่งนะคะ ผู้ใดอยู่ใกล้มากินกับยายแม็กเด้อ ของมาถึงแล้วนะคะ คุณแม่ติ๋วค่ะ ขอบคุณมากมายจ้า บ่สั่ง <laughs> แม่แกะของบ่สั่ง เดี๋ยวยายแม็กจับกล่องอีกนิดนึง โอ้ ขอบคุณแม่มากๆ ค่ะ ขอให้แม่มีความสุขมากๆ ด้วยจ้ะ เปิดมาเจอของแถมเลย <laughs> อันนี้ยายแม็กไม่ได้สั่งนะคะ เปิดมาเจอเลยนะคะ ขอบคุณแม่มากๆ นะคะ ขอให้แม่มีความสุข สุขภาพแข็งแรงนะคะ ขอบคุณของฝากจ้า โอ้ แถมของฝากมาตั้งเยอะ แม่นะ เส้นก๋วยจั๊บญวน เส้นก๋วยจั๊บญวน ของชอบของยายแม็กค่ะ แม่ให้มาตั้ง โอ้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก หกห่อเลย อ้าว มีห่ออะไรตามมาอีก พี่น้อง ของฝากจากคุณแม่ติ๋วนะคะ โอ้ยเนาะ ห่อดีๆ จังซี่ตื่นเต้นเด้นี่ <laughs> ตื่นเต้นนะคะนี่ อ้าว หม่ำ หม่ำจ้ะพี่น้อง หอมหอมจ้ะ อันนี้เป็นหม่ำ ไม่ใช่หม่ำจ๊กมกเด้ อาจจะเป็นหม่ำงัวเนาะจ้ะเนาะ นี่ที่ยายแม็กอยากกิน โอ้ กุนเชียงอันใหญ่ๆ หนักๆ เน้นๆ 160 บาท พร้อมค่าส่งจ้ะพี่น้องจ๋า ยังไม่ได้ทอดเลยจ้ะ แต่ว่าดูแล้วน่ากินมากๆ เลยนะคะ โอ้ โลโก้น่ารักมากเลยนะคะ คุณแม่ติ๋วนะจ๊ะ โลโก้น่ารักมากจ้ะ หนักแน่นๆ เลยจ้ะพี่น้องจ๋า ใครสนใจสั่งคุณแม่ติ๋วได้นะคะ ช่องคุณแม่ติ๋วนะจ๊ะนะคะ ช่อง YouTube นะคะ แม่ติ๋วนะจ๊ะ ช่อง YouTube หรือจะเอาเบอร์โทรก็ได้นะคะ เบอร์โทรคุณแม่ติ๋วเนาะ เบอร์โทรคุณแม่ติ๋วนะคะ 085 045 5524 จ้า แล้วก็นี่ หมูยออันโตโตนะคะ หนักๆ เน้นๆ จะได้กินหมูยอสมใจนะคะ แล้วก็กุนเชียงด้วยนะคะ ขอบคุณคุณแม่ติ๋วค่ะ ขอบคุณของฝากจ้าแม่จ๋า ขอให้แม่มีความสุขสุขภาพแข็งแรงนะคะ ฮักเด้อจ้า <laughs> ค่ะ แล้วก็คุณผู้ชมด้วยนะคะ ที่เข้ามาชมนะคะ ช่องของยายแม็กนะคะ ช่องบ้านสวนเรนเรดิโอนะคะ กับความสุขเล็กๆ น้อยๆ นะคะ อยากกินสั่งได้นะคะ คุณแม่ติ๋วบอกรับประกันความอร่อยกับหมูยอแล้วก็กุนเชียง แล้วก็จะมีเส้นก๋วยจั๊บญวนด้วยนะคะ สินค้าคุณแม่ติ๋วหลากหลายนะคะ สนใจก็เข้าไปชมนะคะ ช่อง YouTube ช่องคุณแม่ติ๋วนะจ๊ะนะคะ วันนี้ยายแม็กไปแล้วนะคะ ขอบคุณพี่น้องหลายๆ จ้า ขอให้มีความสุขค่ะ สวัสดีค่ะ